สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยตำมั่ว มั่วจริงๆนะคะ ในนี้เนาะก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะมะละกอเนาะแล้วก็อาจจะมีมะเขือเทศมีพริก เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ใส่สตอด้วยนะคะ มะละกอจะน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าจะชอบอยากทานถั่วฝักยาวมากกว่า เสร็จแล้ว ที่จริงพี่อ้อยต้มเส้นสปาไว้นะคะ แต่ว่า ยังไม่สุกเนาะก็เลยยังไม่ได้ใส่เลย ว่าจะใส่เส้นสปา อยากทานแบบใส่เส้นสปาเนาะวันนี้ ในครัวร้อนมาก เสร็จแล้วตำมั่ว <laughs> ตำมั่วของพี่อ้อย มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ตอนตำไม่ได้ให้ดูเนาะเพราะว่า พี่อ้อยเปิด เครื่องดูดควันนะคะ เสียงเขาจะดังมาก ก็เลยไม่ได้ให้ได้ดู มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ อยากทานเผ็ดๆเนาะช่วงนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเนาะ ฝากช่องหลานชายไว้เช่นเคย เส้นสตอเองไม่ใช่เส้นสปา <laughs> ยังต้มอยู่เลยนะคะ ยังไม่สุก เดี๋ยวจะรอเส้นสปาสุกแล้วจะทานกับสปาเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่อ้อยก็ไม่เข้าใจเนาะ ช่วงนี้ ยอดวิวน้อยคอมเมนต์น้อยมันก็โอเคนะพี่อ้อยว่าเพราะว่าพี่อ้อยตาพี่อ้อยยังไม่หายดีเนาะ ก็ตามสภาพนะคะ แต่ก็ดีก็แหละ เพราะว่า จะไม่ลงคลิปก็ไม่ได้เนาะเราผ่านมาแล้วเราทำมาจนถึงขนาดนี้แล้วเนาะ ก็คลิปหลักส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำนะคะ จะทำเป็นคลิป ช็อตซะมากกว่านะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ